ป.6 รู้ไหมอัตราส่วนกับสัดส่วนออกข้อสอบอย่างไรมาดูกันนะครับโอ้โหอันนี้จะเป็นแนวสอบเข้าม.1นะฮะแต่ว่าไม่น่ายากอะไรนะครับอัตราส่วนของ A ต่อ B เท่ากับ5ต่อ4นะครับเริ่มต้น A ต่อ B เท่ากับ5ต่อ4อัตราส่วนไม่ใช่ของจริงนะครับนะแต่ว่ามันเป็นการจำลองขึ้นมานะครับว่าหารกันแล้วอัตราส่วนอย่างต่ำเป็นเท่าไหร่นะฮะ โอเคเริ่มต้นตรงนี้ก่อนนะครับ คราวนี้เป้าหมายของเราอยู่ที่ A กับ C ใช่ไหมว่ามันมีอัตราส่วน เท่าไหร่ใช่ไหม สองอัตราส่วนนี้มันจะมี B เหมือนกันครับนี่ ข้างบนนี่ B เป็นเลข4แต่ข้างล่างเนี่ย B เป็นอะไรครับ B เป็นเลข6นะฮะไอ้ B อยู่ตัวหลังนะ B อยู่ตัวหลังแล้ว B อยู่หน้านะครับโอเค ทำไงให้4กับ6เท่ากันล่ะ ก็หาครนนะครับ ครนของ4กับ6คืออะไร ครน ของ4กับ6นะก็คืออะไรครับก็คือ น่าจะเป็นเท่าไหร่ฮะ12ไหม น่าจะเป็น12นะเพราะว่าเอา4หารได้เอา6หารได้เนาะถ้าจะหาจริงก็หางี้ฮะเอา2หารเลย2 2 2 3นะเป็น6นะฮะแล้วจับคูณกันครนนะฮะ2 2เป็น4 4 3 12โอเค งั้นทำไงให้มันเป็น12ล่ะอันนี้4ต้องคูณอะไรคูณ3ซะส่วน6ก็ต้องคูณ2นะฮะเอา3คูณตลอดนะฮะ3 5 15 3 4 12นะครับโอเคได้แล้ว1ตัวนะต่อมา6ต่อ7คูณกับ2ก็เลยเป็นอะไรฮะ2 6 12 2 7 14ไปนะครับดังนั้นเราจะได้อัตราส่วน ทั้งหมด3ตัวด้วยกัน A ต่อ B แล้วก็ต่อ C นะครับมีค่าเท่าไหร่ A เป็นอะไรฮะ A เป็น15นะครับ B เป็นอะไรฮะ B เป็น12นะฮะแล้วก็ C เป็นอะไรฮะ C เป็น14ไปนี่ แล้วเขาต้องการหา A ต่อ C ทำไงล่ะนี่ไง A กับ C ฮะ A ตัวหน้าสุด15 B ตัวหลังสุด14นั่นเองโอเค